สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน และก็เพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาชมไม้มงคลสวยๆ ดอกสร้อยทอง และวิธีการปลูกดอกสร้อยทองค่ะ มาติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เราก็ต้องไปหาต้นพันธุ์ก่อนค่ะ เราหาต้นที่สมบูรณ์ค่ะ แล้วขุดหลุมได้เลยค่ะ เรายังไม่จำเป็นจะต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ เพราะต้นกล้าเขายังไม่แข็งแรงค่ะ ดอกสร้อยทอง เขาชอบร่มลำไรค่ะ หรือเราจะกางสแลนให้เขาหรือปลูกใต้ต้นมะม่วงก็ได้ค่ะ ตรงนี้เขาเริ่มเป็นแล้วค่ะ เป็นแล้วประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ดอกสร้อยทองเขาเริ่มออกดอกแล้วค่ะ พอเขาตั้งต้นได้ เขาก็จะออกดอกทันทีค่ะ ถ้าต้นไหนตายเราก็หามาซ่อมค่ะ ระยะในการปลูกจะสามสิบหรือหกสิบก็ได้ค่ะ อันนี้ดอกสร้อยเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ดอกสร้อยทองเราจะปลูกไว้ประดับบ้านก็ได้ค่ะ หรือปลูกไว้บูชาพระก็ได้ค่ะ เป็นไม้มงคลสีเหลืองอร่ามสวยมากๆค่ะ หรือเราจะเอามาบูชาพระ ยิ่งฝนตกลงมา ดอกเขาก็ยิ่งสวยค่ะ ดอกสร้อยทอง ไม้มงคลที่สวยมาก นี่เราทำสแลนให้เขาค่ะ เรายังไม่ได้เอาออกเพราะบางต้นตาย เราก็ต้องหามาซ่อมค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ